สายต่อไปนะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะครับสายของพี่หนุ่มพระประแดงครับสวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Shock นะครับกลับเข้ามาเรื่องของสวาทสยองนี่พี่เรื่องนี้เพื่อนพี่ชายของพี่หนุ่มเป็นคนพบเจอเนาะ
อ่าใช่ครับพอดีวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ย
สิบปี อืม
พอดีผมไปเจออ่ากลับบ้านไปแล้วก็ไปเจอพี่ชายกับพรรคพวกเขานั่นแหละ ครับก็คุยกันว่าเออวันหยุดอะไรไปไหนอะไรเงี้ย ก็เลยคุยว่าทำไมคุณไม่ไปเที่ยวตามอะไรแถวเนี้ยแถวทะเลแถวอะไรทางภาคตะวันออกแบบเนี้ย เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาเข็ดแล้วล่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาเที่ยวในช่วงเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวๆแบบเนี้ย
อืม
เขาไปเจอเรื่องสยองมานะสิ
เอาละ
แต่เรื่องนั้นมันเกิดเกิดเรื่องมาประมาณสิบปีได้แล้วครับประมาณน่าจะประมาณประมาณปีเอ่อห้าหกห้าเจ็ดประมาณเนี้ย
ครับ
ครับ ทีนี้เรื่องที่เขาเล่าเนี่ยเกิดกับเขาสองคนเพื่อนพี่ชายสองคนเนี่ยเขาชื่อ ชื่อเก่งกับชื่อแก่งแล้วกันนะครับผม
เก่งกับแข็งเออ
อ่า อ่าเก่งกับแก่งเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละอย่างที่คุณตั้มขี่อ่ะพวกบิ๊กไบค์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
อยู่ที่ทางจังหวัดชลบุรีบางทีเขาก็ไประยองบ้างแล้วแต่เขาก็มีสาขาอะไรแบบเนี้ย
อืม
เขาก็จะต้องมีการวิ่งไปซ่อมตรงนั้นตรงนี้แล้วแต่ว่าทางบริษัทมอบหมาย เขาก็จะเหมือนก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาระหว่างชลบุรีระยองประมาณเนี้ย
อา
ชลบุรีพัทยาระยองอะไรประมาณนั้นแหละ
ครับ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นแบบพวกหนุ่มเพย์บอยอ่ะคือว่า คือเป็นช่างซ่อมอ่ะพวกสาวอะไรก็จะไม่ค่อยมีหรอกเพราะวันๆก็ซ่อมแต่รถ ใช่ไหมพวกนี้ก็เลยแบบ ยังไงแบบแฟนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอย่างเงี้ย
โสด
พูดถึงพูดถึงแล้วก็เหมือนกับเป็นบางทีก็มีอารมณ์เปลี่ยวเงี้ยเอาว่ากันง่ายๆก็คือว่าเป็นวัยรุ่นตอนนั้นนะก็มีอารมณ์เปลี่ยว
เออ
ครับ
ครับ
ทีนี้ตรงนั้นเนี่ยอย่างว่านะเขาก็จะแบบ กลางคืนนะพอเลิกงานปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เป็นหนุ่มเป็นอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยเคยที่จะเข้าพวกสถานบริการอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยถนัด เพราะว่าไม่ได้เป็นแบบพวกทำงานอะไรทั่วไปเป็นแบบช่างซ่อมวันๆก็ซ่อมแต่รถอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาก็ได้ยินแว่วๆมาว่าแถวๆนั้นเนี่ยจะมีพวก วิทยาลัยหรืออะไรเกี่ยวกับสถานศึกษาอะไรแบบนี้เขาก็เกิดไอเดียซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่เขาก็ได้ข่าวมาว่าว่า ถ้าตอนเย็นๆหรือกลางคืนเนี่ย ขับรถไปเนี่ยนะอาจจะเจอสาวๆก็ได้แล้วเราก็อาจจะพูดคุยเจรจาต่อรองอะไรกันแบบเนี้ย
อุ๊ย
อ่าเป็นอะไรประมาณนั้นคิดอะไรแบบนั้นไงแต่เขาบอกทีนี้ว่าเก่งเนี่ยเขาค่อนข้างจะถนัดเรื่องพวกนี้ คือรู้มากกว่าแก๋งอะแก๋งเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
อืม
แต่เขาบอกอ่าไม่เป็นไรคนนั้นวันนั้นน่าจะเป็นก็เป็นวันช่วงวันหยุดยาวนั่นแหละ เขาก็ขับรถตะเวนกันไปแถวแถวหาดแถวแถวนั้นน่ะ ก็ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เอ๊ะ เย็นๆอะไรตามตามพวกผับเนี่ยมันก็จะปิดแล้วไอ้เขาเขาขับตั้งแต่ช่วงเย็นๆน่ะ จนไปถึงประมาณค่ำๆก็ เอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าสาวคนไหนเขาจะเล่นด้วยกับเราหรือยังไงใช่ไหม เขาก็ไม่เป็นงานไงไม่ไม่เคยก็เราขับรถไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆจนดึกดื่นเลยก็เอ๊ะ มันจะไปเจอผู้หญิงที่ไหนเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
อืม
จนขับมาเรื่อยๆมันจะเป็นถนนเลนหาดแบบเนี้ย เขาก็ไปเห็น นักศึกษาสองคน ผู้หญิง อ่าคล้ายๆว่ายืนอยู่ อ่าตรงเป็นสะพานลักษณะเป็นสะพานแบบเนี้ยอ่าแล้วก็ริมริมชายทะเล อ่าเขาก็ขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยก็ ทีนี้ทางทางเก่งเนี่ยเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชะลอก่อนชะลอหน่อยเขาก็ค่อยๆหลีคันเร่งอ่ะค่อยๆหลีคันเร่งเรื่อยๆเออปุ๊บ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 แล้วก็มองมองไปทาง ผู้หญิงทั้งสอง นะครับทีนี้ผู้หญิงทั้งสองคนก็มองเข้ามาในรถ แล้วก็ถามเลย ไปไหมพี่ อ้าวก็ถามว่าไปไหมพี่ทีนี้ได้ยินอย่างนั้นเนี่ย
อ้าว เปิดประเด็นนี่
คุณ
อืม
อ่าคุณเก่งก็รู้แล้วโอ้ใช่แน่นอนแล้วนักศึกษาอย่างนี้แล้วถามว่าไปไหมพี่
อืม
ดึกขนาดนี้เกือบจะตีหนึ่งแล้วนะไปไหมพี่มันก็มีอย่างเดียวใช่ไหมครับเขาก็ เห็นไหมเขาก็คุยกับทางทางแก๊งอะเห็นไหม ผมบอกคุณแล้วเนี่ยเชื่อหัวผมสิเออผมเรียนมาเขาบอกเนี่ยอ่า
โอ้โฮ
ทีเนี้ย
เรียนมา เออ
เขาก็ เขาก็ลงจอดรถก็ไปเจรจาต่อรองกันเอ๊ะแล้วน้องยังไงอ่ะอะไรแบบนี้ก็เจรจาอะไรกันไปตอนนั้นเนี่ยที่เขาเล่ามาเนี่ยเขาบอกว่า ก็ คนหนึ่งก็พันห้าแล้วกันอ่าคือพันคือพันห้าอ่าเจรจาต่อรองทีนี้ทางเก่งเนี่ยค่อนข้างจะเป็น เหมือนกับว่านักต่อรองอ่ะเขาบอกเอ๊ะ ถ้าสองคนน่ะสองพันห้าได้ไหมล่ะ อ่าเขาก็ไปต่อรองอย่างนี้ การผู้หญิงสองคนเนี่ยผู้หญิงสองคนนี้ผมให้ชื่อเป็นหวานกับแจงแล้วกัน
อืม
อ่าหวานกับแจงก็ยืนอยู่ก็บอกนี่ อันเนี้ยมันไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลานะจะมาต่อรองกันได้ไง
อือฮึ
อ้าวไม่ได้สิเขาก็ไม่ไป ทีนี้ทางแก่งก็เฮ้ยจะไปต่อรองก็มากเลยมันดึกแล้ว
อืม
น่าเกลียดมันเสียเครดิตก็ให้น้องก็ไปเถอะเป็นทุนการศึกษา
อืม ๆ แต่ว่าแต่
เอ่อทีนี้ว่า
อือฮึ
อ่าก็เจรจาต่อรองกันแล้วโอเคโอเคอ่ะก็สองคนก็สามพันเลยเขาก็เจรจากันไปแบบนี้ใช่ไหม แล้วยังไงอ่ะมันจะต้องไปยังไง สักพักหนึ่งอ่ะ อ่าคนชื่อหวานเนี่ยเขาก็โทรศัพท์ มันก็โทรศัพท์หาใครสักคนเนี่ย สักพักหนึ่งก็มีมีผู้ชายขี่มอไซค์มาปื๊ดมาริมหาดเนี่ย เราก็เข้ามาจอด อ่ะไปสิไปสิ ทีนี้ทางแก๋งก็เก่งเขาก็งงไงเอ้า มอไซค์อ่ะแล้วแล้วนี่ใครครับเขาเป็นใครเนี่ย
เออ ๆ
เขาบอกอ๋อแฟนหนูเอง
หือ
แฟนของคนชื่อหวาน
อ้าว
เอ้าแล้วแฟนน้องมาอย่างเงี้ยยังไงนะพี่
เออ ๆ
เออ ผมไม่ได้ทำอะไรนะเขาก็นึกว่าแฟนจะมาหาเรื่องไง
ถูก
หรือว่าอ้าวอ้าวแล้วแฟนมันบอกไม่ใช่พี่คือเดี๋ยวแฟนหนูว่า จะนำพวกพี่ไป เพราะว่าจะไม่ไปกับพี่หรอกไม่รู้ว่าพี่จะพาไปไหน เรามีที่ของเราอยู่ แล้วพี่อ่ะสองคนเนี่ยขับรถตามแฟนหนูไปเดี๋ยวหนูสองคนจะซ้อน
โอ้
อ่าพี่โกไปพี่โกจะเป็นคนขับเขาก็ซ้อนกันสามคนน่ะนำหน้าไป ทีนี้ทางแก๋งกับเก่งก็บอกเอ้าเฮ้ยยังไงวะเราต้องทำยังไงอ่ะ
อ้อ
เก่งเขาบอกเอาก็ไม่ยากเลยเราก็ตามเขาไปที่เขาบอกให้เราตามเขาไป อ่าแก๋งกับเก่งก็ขึ้นรถแล้วก็ขับตาม โกที่ซ้อนหวานกับแจงไปอ่าเขาก็ขับนำไปเรื่อยๆนำไปเรื่อย ตรงไปสักประมาณที่เขาเล่าเนี่ยประมาณเกือบเกือบสามโลได้ก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
จนเลี้ยวเข้าไปยังบังกะโลแห่งหนึ่ง ครับบังกะโลตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบชั้นเดียวนะเป็นไม้ซึ่งแบบว่า ทางเข้ามันก็จะเป็นแบบสวนรกครึ้มเลยแล้วก็เป็นเหมือนกับ อะไรอะบ้านบ้านเก่าก็สมควรนั่นแหละ ทีนี้ทางเก่งกับแก่งก็บอกเฮ้ย มันจะดีถือว่าเฮ้ยมันพาเราไปไหนวะเนี่ย ทีเนี้ยทางทางโกเนี่ยที่ที่ซ้อนสองสาวมาเนี่ยก็จอดรถที่หน้าบังกะโลใช่ไหม แล้วเขาบอกอ้าวอ้าวถึงแล้วถึงแล้วเร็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 วอ่าเขาก็เหมือนกับเร่งอ่ะ
อืม
อ่าเหมือนกับเร่งทางสองคนนี้ อ่า แก๋งกับเก่งก็ลงจากรถมาก็ ปิดประตูรถแล้วก็เดินลงมาเฮ้ยเฮ้ย นี่ทางแก๋งก็ถามเก่งเฮ้ยนายเอาจริงเหรอวะเนี่ยเฮ้ย เอาสิไหนๆมาถึงแล้วอ่ะเก่งก็บอกวิ่งเสียเวลามามามาเหมือนกับทางแก๋งก็ยังแบบกล้ากล้ากลัวกลัวไง
อืม
อ่าแต่เก่งก็พาเข้ามาปุ๊บอ่า ทีนี้บังกะโลตัวเนี้ย ตอนแรกอะที่แก่งก็เข้ามองเข้าไปเนี่ยเขามองกับเฮ้ยทำไมแรมันเก่าจังวะ เออแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็มีตาลุงเนี่ยเดินออกมา ก็มาคุยกับคนชื่อโกอ่ะตกลง จะเป็นยังไงแล้วก็ เนี่ยขอเช่าแล้วกันนะก็คือให้ให้ค่าเช่าบังกะโลอ่ะ คืนหนึ่งอ่าเขาก็จ่ายอะไรไปเขาคงจะมีดีลกันอยู่แหละเพราะว่า
อืม
เหมือนกับว่า ทางเก่งเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย คนที่นำมาเนี่ยเขาจะดีลกับทางโรงแรมหรือว่าทางบังกะโลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีการจ่ายเงินจ่ายทองกันไปแล้วก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยด้วย สำหรับผู้หญิงอ่า เขาก็จ่ายเงินกับตาลุงตาลุงก็มองหน้าแบบว่าอ่าแปลกๆครับ สักพักตาลุงก็เดินหายเข้าไปในบ้าน ปุ๊บ ทีนี้สองคนเนี่ยก็ขึ้นบ้านไปใช่ไหมแต่ทีนี้หมูทำไมฝุ่นมันเยอะจังวะพวกโต๊ะเตออะไรแบบเนี้ยเออแล้วตู้เย็นเปิดมาตู้เย็นมินิบาร์เนี่ยเปิดมาเนี่ยมันก็โอ้โห
อืมๆ
กลิ่นแบบ เหมือนไม่ได้ใช้มานานกลิ่นหืนหืนน่ะน้ำก็ ขวดบิขวดน้ำก็แลเก่าๆไม่เย็นไม่อะไรเลยเงี้ย
เออ ไม่เสียบปลั๊กมานานอะอืม
เออ เอออะไรวะ สักพักหนึ่งอ่ะ
อืม
สองสาวก็เดินขึ้นมาใช่ไหม คนชื่อโกเนี่ย เขาก็นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะหน้าบ้านมันจะมีเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งอ่ะเขาก็นั่งนั่งเหมือนกับว่าเล่นมือถือเล่นเข้าไปใช่ไหมเหมือนกับคุมอ่ะ
เออ ครับ
คุมเชิงอยู่ สองสาวก็เข้ามาปุ๊บเขาก็คุยกันอะไรกันพอสมควรนี่เขาบอกเอ้า พี่แล้วตกลงพี่จะเอายังไงล่ะ จะเอายังไงเหมือนว่าเลือกใคร
อืม ๆ
ทางเก่งก็บอกเฮ้ยผมชอบหวานน่ะหวานหวานหน้าตาดีเออน่ารักผมเอาหวานละกันส่วนแก๋งก็เอาแจงไป เออเขาก็คุยตกลงกันใช่ไหมสองคนเนี้ย เออ ทีนี้ในในบังกะโลด้วยนั่นมันก็เปลี่ยนมันจะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยซ้ายมือมันจะเป็นห้องหนึ่ง ขวามือก็จะเป็นห้องหนึ่ง เดินตรงไปซ้ายมือมันจะเป็นห้องน้ำ อ่าเป็นห้องน้ำรวมอะไรแบบนั้นน่ะ
อะฮะ
อ่าแล้วส่วนข้างหลังก็ก็เหมือนกับเป็นที่รกร้างเป็นเหมือนกับเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบ้านไม้เก่าๆซึ่งคาดว่าเป็นบ้านอีตาลุงนั่นน่ะที่ว่าเดินออกมาเอาตังค์น่ะ
อืม
น่าจะเป็นคนดูแลแต่ก็ดูแลได้แย่มากเป็นบังกะโลที่แบบ เออทีนี้ว่าทางทางแก๊งตอนแรกเขาก็ไม่เห็นด้วยหรอกแต่ว่าทางเก่งเขาคงจะเต็มที่แล้วอ่ะเขาก็อ่ะเอาว่าชั่วโมงนี้ใช่ไหม อ่าคราวนี้ทางทางเก่งเนี่ยเก่งกับหวานเนี่ยก็เข้าไปที่ห้องห้องด้านในเขาบอกผมต้องการความเป็นส่วนตัวผมเข้าไปด้านในดีกว่า
อืม
ทีนี้ว่าทางแก๋งกับแจงเนี่ยเขาก็ ยังนั่งอยู่ตรงระเบียงด้านหน้าเนี่ยเพราะว่าแก๋งเขาก็ยังไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเข้าห้องแล้วกันเดี๋ยวขอคุยกับน้องเขาก่อน
อืม
อะไรแบบนี้เหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ นะทีนี้ว่าคุยกันไปสักพักนึงเนี่ย ทางอ่า แก๋งกับแจงเนี่ยก็เข้าไปในห้องอ่าก็เหมือนกับคุยว่ายุงมันเยอะเข้าไปข้างในดีกว่าอ่าเข้ากันไปปุ๊บใช่ไหม แต่ทีนี้สังเกตว่าเขาก่อนที่เขาจะเข้าไปเนี่ยเขาก็เห็น โกเนี่ยไม่ไปไหนเลยยังนั่งอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วก็แบบสูบบุหรี่อะไรไปเรื่อยเปื่อยเลย อ้าว ก็ไม่มีอะไรทีนี้ก็ตัดไปที่ทาง อ่าเก่ง พอเก่งเข้าห้องเนี่ยเขาก็เอาแล้วอุ้ย แม่ทำงานมาทั้งวีคทั้งเดือนเลยไม่มีแฟนด้วยเลยแต่โหแล้ว น้องน้องหวานนี่ก็สวยเลยโอ้โหเป็นสาวมหาลัยที่แบบ ครบเครื่องเลยอ่ะก็โอ้โหพอเข้าไปในห้องปุ๊บเขาก็ จัดแจงอาบน้ำอาบท่าอะไรเงี้ยแต่ว่า คนชื่อหวานเนี่ยก็นั่งอยู่ที่บนเตียงนะ
อือฮึ
ทีนี้ว่าทาง คุณคุณเก่งเนี่ยก็อาบน้ำอาบท่าโอ้โหแหมขัดสีฉวีวรรณเต็มที่เลยนะโอ้โหทำงานมาทั้งวัน
เก่ง อืม
พอออกมาปุ๊บก็นุ่งก็นุ่งผ้าขนหนูตัวเดียวก็เดินออกมาที่เตียงใช่ไหม
อืม
ทีนี้ทางอ่าหวานเนี่ยเขาบอก พี่ อ่าหนูต้องอาบน้ำไหมอ่ะ
อ้าว
อ้าวทีนี้ทาง ทางคุณเก่งเนี่ยเขาบอกโอ้ย น้องก็ต้องอาบพี่เห็นพี่อย่างนี้พี่ก็เลือกนะไม่ใช่ว่ามาอย่างนี้แล้วพี่จะจัดการเลยน้องต้องอาบน้ำก่อน
อืม
อ่า แล้วก็ไล่น้องหวานไปอาบน้ำแต่ว่าเร็วๆหน่อยนะพี่รอนานไม่ไม่ค่อยชอบรอนาน
เออ
อ่า พี่หวานก็เข้าไปในห้องน้ำใช่ไหม ทีนี้เก่งเนี่ยเขาก็ ที่เขาบอกโหคือเขาค่อนข้างจะเป็นคนแบบงกเลยแหละ ที่ว่าต่อราคาอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็คิดว่าแม่คืนนี้ยังไงไหนจะค่าบังกะโลอีก ไหนจะค่าทำที่จ้างผู้หญิงมาอีกอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลย ควัก สิ่งหนึ่งในกระเป๋าเข้ามาเพราะว่าเขาคิดว่างานนี้เขาจะมาเที่ยวเขาจะต้อง ติดสิ่งนี้มาด้วยเขาก็คือเขาก็กินไวอาก้าเข้าไปสองเม็ด อ่าคือว่ากะคุ้มอ่ะคือว่าต้องใช้ไวอาก้าช่วยด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าแต่เขาบอกว่าคงคงจะไม่ผิดกติกาหรอกเพราะว่า
โอ้ย
ยังไงมันก็ต้องใช้เครื่องมือเสริมเสริมกันบ้างอะไรเงี้ย อ่าเขาก็กินไวอาก้าเข้าไปสองเม็ด นี้พอกินไปปุ๊บเนี่ย เขาก็ตึงๆเนี่ยเพราะว่าปกติเขาก็กินแค่เม็ดเดียว
อะฮะ
ทีนี้พอเขากินก็ไปสองเม็ดเนี่ยมันตึงๆอ่ะเขาก็แบบมองเหมือนห้องมันก็จะฟ้าๆไปหมดเลยทำไมห้องมันแลเหมือนกับสีฟ้าๆตาพร่าๆอะไรแบบเนี้ย
ด ดี
แต่ก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าเขาเสื่อมเลยนะเขายิ่งแบบว่า มีความฟิตมากขึ้นอ่ะ
โอ้ย ม้าศึกเลยทีนี้
อ่า
ม้าศึกเลยเออ
อ่าใช่เหมือนเครื่องฟิตสตาร์ทอีกง่ายเลยทีนี้โอ้โหเขาก็นั่งเขกหัวเข่าอ่ะรอ
เออ
รอน้องหวาน อ่าที่กำลังจะออกมาจากห้องน้ำ ทีนี้พอน้องหวานออกมาจากห้องน้ำเนี่ยเขาก็นุ่งกระโจมโอออกมาใช่ไหมเหมือนผ้าขนหนูว่าก็เดินออกมาปุ๊บมา แต่ทีนี้ทางคุณเนี่ยคุณคุณเก่งก็เต็มที่แล้วบอกน้องพร้อมหรือยังล่ะ ทีนี้ทาง คุณคุณหวานเนี่ยก็บอก โอ้พี่ใจเย็นๆสิเขาก็ค่อยๆเดินมาใช่ปะ ทีนี้จังหวะที่ทาง คุณเก่งอ่ะก็ลุกขึ้นมาเนี่ยเขาก็ ถอดไอ้ผ้าขนหนูเขาออกใช่ไหมโอ้โหก็แบบเต็มที่แล้วอ่ะ ทันใดนั้นมันก็มีเสียงเคาะประตูมาปัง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 
อ้าว
เคาะประตูด้านหน้า อ่า กลายเป็นคนชื่อโกเนี่ยมาเคาะประตูปัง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 เฮ้ยเสร็จยัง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  โอ้โห ทีนี้ทาง
อะไรอะ เออ
อ่ะทางคุณเก่งบอกอะไรวะ
เสียลมณ์สิ เออ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮ้ยมันจะเร่งไปไหน ก็บอกดูน้องดูแฟนน้องเนี่ยมันจะเร่งไปไหนที่เข้ามายังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยโอ้โหมันจะเร่งอะไรกันจังเนี่ย ทางกระดันนอกก็เคาะประตูปังปังปังเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง เขาก็เลยตะโกนออกไปบอกว่าเฮ้ยคุณ ถ้าอย่างเงี้ยผมไม่เอาดีกว่านะอะไรมันจะมาเร่งอะไรมาหวงแฟนอะไรขนาดนี้ เออแล้วมาเคาะประตูปัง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 เนี่ยมันได้ที่ไหนหมดอารมณ์เลยแล้วบอกเงี้ย ทีนี้ทาง หวานเนี่ย เขาก็เปิดประตูไปเหมือนได้คุยกันนั่นแหละ
เคลียร์ เคลียร์
เขาก็ปิดประตูไปเขาบอกเออ
อืม
พี่อย่าไปสนใจมันเลยมันก็อย่างเงี้ยแหละหวง เออแต่เดี๋ยวคุยแล้วบอกว่ามันไปไกลๆไปไหนก็เดี๋ยวอีกสักชั่วโมงค่อยมา เหมือนเขาก็ไล่โกนะออกไป อ่า ทีนี้ทาง คุณหวานปิดประตูเสร็จใช่ไหม เขาก็เดินมา เขาก็โอเคเรียบร้อยทีนี้ทาง คุณเก่งก็เดินไปที่เตียงแล้วเตียงพร้อมใช่ไหม
อา
ทีนี้หวานเนี่ยเขาก็เดินมาที่เตียงมันก็จะมีสวิตช์กลางที่แบบปิดแล้วไฟในห้องมันจะมืดใช่ไหม หวานเขาก็ปิดไฟเลยปุ๊บ
โป๊ะ
ปิดไฟมืดอ่ะอ่า มันก็มีแต่เพียงแสงจากด้านนอกสาดส่องเข้ามา มันก็ไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนเท่าไหร่อะแต่ก็เออพอจะ พอจะทำกิจได้แหละ
อืม
ทีนี้ทางเก่งเนี่ยเขาบอกเอ้าน้อง น้องจะปิดไฟทำไมพี่ชอบสว่างสว่าง
อ้าว
อ่า เก่งเขาก็เดินไปเปิดไฟอ่า เปิดไฟปุ๊บ หวานก็เหมือนกับกำลังจะทำท่าถอด ถอดผ้าขนหนูใช่ไหม บอกพี่ปิดเถอะจะเปิดทำไม
อืม
หวานก็ไปปิดไฟอีกปึ๊บ อ้าว ทีนี้เก่งก็บอกอ้าวอะไรเนี่ยน้องชอบปิดไฟเหรอโอ้ยตายเสียอารมณ์มากเลย ไม่ค่อยคุ้มค่าเงินอะไรพี่เลยอ้ามามา อ่าท่ามกลางความมืดเนี่ยทั้งสองก็เหมือนกับขึ้นไปที่เตียงกันใช่ไหม เขาก็มีกิจกรรมนั้นนั่นแหละทางฝ่าย เก่งเนี่ย
อืม
เขาก็เต็มที่แล้วไงเขาก็อ่าซุกไซอะไรไปเรื่อยเปื่อยตาม ทำนองเขานั่นแหละอ่า หวานก็นอนลงก็มีอะไรกัน
อืม
ทีนี้จังหวะที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกจังหวะที่เขา นัวเนียกันอยู่เนี่ย เขาก็เหมือนกันลูบไล้ไปตามหน้าอกตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ย ทำไม เนื้อตัวมันนิ่มๆวะมันเหลวไปหมดเลยเหมือนกับเนื้อมันเหลวอ่ะ เอ๊ะ ก็เป็นไปได้มั้งน้องเขาคงจะบ่อยแล้วก็แบบว่า เออมันเหลวจังเว้นหน้าอกอะไรเนี่ยนะคือมันเหลวเป็นแบบนิ่มไปเลยอ่ะ
เหลวอ๋อๆ
อ๋อมีหน้า
อืม
มีหน้ามีหน้าละน้องเขาคงจะปิดไฟเขาคงจะอายอะไรแบบเนี้ย เขาก็คิดแบบนี้ใช่ไหม เขาก็ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยๆ
เออ ครับ
ทีนี้จังหวะเนี่ยก็อย่างว่าอาการมีอะไรกันเนี่ย make love กันเนี่ย พอถึงจังหวะนั้นปุ๊บเนี่ย เขารู้สึกเฮ้ยทำไมมันมันกลิ่นอะไรวะ ทำไมมันกลิ่นเหม็นเหม็นว่าเหมือนกับกลิ่นแบบ อะไรตายอ่ะ เออเฮ้ยหนูตายในห้องหรือวะ แล้วยิ่งเขามีอะไรมากขึ้นยิ่งเขามีจังหวะที่ที่เร่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันยิ่งเหมือนกับเหม็นเหม็นมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ จนบอกเฮ้ยน้องได้กลิ่นอะไรไหม ทั้งหวานเขาก็ไม่ตอบเอง เหม็นอะไรเลยพี่
อืม
อ้าวน้องไม่ได้กลิ่นนะโอ้โหนี่มันเหมือนกับปลาเน่าเนี่ย เฮ้ยนี่กลิ่นอะไรวะ ทางเก่งเขาก็เดินโทงโทงเนี่ยด้วยความที่เขาทนไม่ไหวว่ามันกลิ่นอะไรไง
อืม
เขาก็เลยไปเปิดไฟหัวเตียงป้าบขึ้นมาโอ้โหพระสังฆราช
อุ๊ย
พระเจ้าช่วย
<chuckles>
ภาพที่เขาเห็นก็คือ
เออ
ตอนเนี้ย หวานเนี่ยนะ หน้าอกอะ
เออ
เอาเรียกว่าหน้าอกเนี่ย ยานเป็นถุงกาแฟเนี่ยยาวไปถึงหัวเข่าเลยอะ
อุ๊ย
อ่ะ แล้วเนื้อตัวเนี่ยเหี่ยวย่นไปหมดหน้าเนี่ยเละ อ่ะตานี่ถลนออกมาผมเผ้าเหมือนกับ แล้วแต่ที่ส่วนคอเหมือนมันมันมีเชือกรัดกันแล้วก็ตาถลนปิ้นออกมาลิ้นห้อยออกมาโอ้โห ตอนนั้นเขาบอกเฮ้ยแล้วเขาดูที่ตัวเขานะเต็มไปด้วยน้ำหนองน้ำเหลืองเต็มไปหมดเลยไอ้กลิ่นเหม็นที่เขาได้กินนั่นน่ะ
เออ ๆ
โอ้โหชั่วโมงชั่วโมงนั้นไวอาก้าขนาดไหนเนี่ยเขาก็ไม่ไหวแล้วเขาก็ห่อเหี่ยวทันทีเลยแล้วเขาก็บอกโอ้ยตายห่าผีเว้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วเขาก็คว้ากางเกงเขาเนี่ยนุ่งออกมาแล้วเขาก็ถีบประตูปั้งไปใช่ไหม
ครับ อ้อ
เขาก็วิ่งออกมาปุ๊บ จังหวะที่เขาวิ่งออกมาเนี่ย เขาเห็นแก่งเนี่ยสูบบุหรี่อยู่ข้างหน้าระเบียง แล้วแก่งเขาก็งงเฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้แก่งผีหลอกกู
เก๋ง อืม
อ้าวอยู่นี้แก่งก็บอกเฮ้ย ผีที่ไหนวะอ้าวแล้วมึงทำอะไรอยู่เนี่ยไอ้แก่งเขาก็ถามกับแก่งเนี่ยมา แก่งบอกว่า ผมเนี่ย ไม่ไม่ค่อยมีอารมณ์อะผมก็เลยคุยกับน้องเขาแล้วน้องแจงเนี่ยก็ไม่รู้ไปไหนเห็นเดินไปไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่เอาดีกว่า
อ๋อ
ผมไม่ค่อยชอบเที่ยวด้วย
ครับ
อย่างเงี้ยชั่วโมงนี้นะเก่งก็บอกเออเดี๋ยวละ ไปเออมันอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยไอ้หวานมันเป็นผีนะเว้ย อ้าว
อืม ๆ
แก่งเขาอยู่นั่นคือแก่งเขาไม่ได้ไม่ได้แต่ทีเนี้ยคุณเก่งเนี่ยเขาใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวเหมือนบ็อกเซอร์นะวิ่งออกมาไม่ได้ใส่อะไรเลยคือคือไม่ให้มันโป๊เลยนะแล้วก็วิ่งออกมาส่วนแก่งเนี่ย เขาชุดเรียบร้อยอยู่แล้วเขาบอกเอาเอาเอาไปเลยเลยเอาไปเลยดิมันจะอยู่ทำไมเนี่ยมันจะอยู่ให้มันติดคอมึงเหรออ้าวเขาก็สตาร์ทรถปุ๊บทีนี้จังหวะที่เขาสตาร์ทรถไปดิเขามองไปที่ไอ้ตรงเก้าอี้ไม้หน้าหน้าไอ้
เออ
บังกะโลตัวเนี้ย เขาเห็นไอ้คนชื่อโกเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยกับผู้หญิงเนี่ยกับแจงเนี่ยนั่งคุยกันอยู่
โอ้โฮเออ
อ่า ทีนี้ทางแก่งเนี่ยเขาก็ยังคาใจเฮ้ยมันจะเป็นผีได้ไงวะ ก็คุยกันอยู่เมื่อกี้ก่อนจะเข้าไปเนี่ยก็คุยกันทั้งสองคนจังหวะนั้นน่ะก่อนจะขึ้นรถอ่ะเขาก็ดันไม่รีบสตาร์ทรถไงจน เก่งเนี่ยเขาวิ่งขึ้นรถไปแล้วเขาก็ตัวสั่นเลยไง
อืม
อ่าส่วนแก่งเนี่ยเขาก็ตักดันตะโกนเรียกเอ้าแจงพี่ไปแล้วนะเขาก็ตะโกนเรียกแจงอ่ะอ้าวพี่ไปแล้วนะ
เออ
ไม่รู้ไอ้เนี่ยเก่งมันเป็นอะไร สักพักหนึ่งไอ้สองคนน่ะ ตะโกกับไอ้แจงหันมาน่ะโอ้โห สภาพนี่หน้านี่ตาถลนลิ้นห้อยออกมามองโอ้โหสภาพไม่ต่างคนชื่อหวานเลย
อืม ทั้ง สอง คนเนี่ยนะ
เอ้า ใช่สองคนเนี้ยมันเป็นผีเหมือนกันโอ้โห แล้วมันก็ถามว่าจะไปแล้วเลยไอ้โกเนี่ยมันถามจะไปแล้วเลยแล้วมันก็หัวเราะฮ่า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 โอ้โหแล้วรีสอร์ทตัวนี้กลางคืนน่ะตอนนั้นมันบอกประมาณตีสองแล้วโอ้โหหมาก็หอนแบบโอ้ยแล้วสมัยก่อนแถวนั้นบังกะโลโคตรน่ากลัวน่ะ โอ้โหทีนี้ทางแก่งก็บอกโอ้ยตายห่าแล้วเว้ยผีจริงนี่วะ สตาร์ทรถออกมาปุ๊บเขาก็สตาร์ทแบบล้อฟรีแล้วโอ้ย ขับออกมาเหยียบออกมาจากไอ้บังกะโลตัวเนี้ย
เออ
สักพักหนึ่งพอเหยียบมาเรื่อยๆตามถนนเนี่ยว่าข้างสองข้างมันก็เป็นป่าหญ้าเนี่ย ขับมาเรื่อยๆมันเห็นไอ้ตะลุงไงไอ้ตะลุงที่เก็บตังค์อ่ะ
ครับ
มันเดินอยู่มันเดินอยู่ตรงข้างซ้ายของถนนน่ะ
สุดท้าย
เฮ้ยนั่นไอ้ลุงเมื่อกี้นี่หว่าที่มันเก็บตังค์อ่ะ
นี่ ๆ
เฮ้ย มันมาเดินทำอะไรตรงนี้ว่าบอกเฮ้ย ระวังนะเว้ยระวังมันนะเว้ยแล้วพักหนึ่ง ไอ้ลุงมันหันมาที่หน้าโอ้โหไอ้ลุงนี่ก็ผีเหมือนกัน
ฮะ
เออไอ้ลุงนี่ก็ผีแล้วมันก็เหมือนกับมือมันน่ะก็ถือตังแบบโบกอะโบโบบอกเอ้ยนี่ตังมึงเลยประมาณเนี้ยนี่ตังมึงเลยจะรีบไปไหนแล้วก็หัวเราะเออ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 โอ้โห
เฮ้ย
นี่แก๋งชั่วโมงนี้แก๋งมันเหยียบเต็มที่อ่ะโอ้ยไปแล้วเว้ยดีนะกูไม่เที่ยวกับมึงไอ้เก่ง
ครับ
ผมก็เหยียบโอ้โหไปเป็นร้อยอ่ะออกจากไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวบังกะโลตัวเนี้ย อ่าแล้วก็หัก ออกถนนใหญ่กลับบ้านเลย
อืม
โอ้โหที่ว่า กลับมาที่ตัวเมืองปุ๊บเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันใช่ไหมแต่ ในส่วนของเนี่ย คนชื่อเก่งเนี่ยเนื้อตัวนี่แบบเหม็นหมดแล้วบอกนี่ทางแก๋งบอกเฮ้ยมึงไปอาบน้ำมันว่าโอ้โหเน่าเลยเว้ยตัวมึงเนี่ย เขาก็ไปอาบน้ำอาบท่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ตัวสั่นเลย
ครับ
แล้วตอนเช้าเนี่ย เขาก็คุยกันในบรรดาเพื่อนเขาเนาะเฮ้ย ก็มีคนหนึ่งเขาบอกอุ้ยไปเที่ยวตรงนี้ได้ไง
ทำไมอะ?
กลางคืนน่ะเขาไม่ไปตรงหาดตรงนี้หรอก เออมันเคยมีนักศึกษาเนี่ยถูกหลอกไปที่บังกะโลฆ่าตายโอ้โหไอ้บังกะโลเนี่ยมันร้างไปตั้งนานแล้ว เออทีนี้บอกเฮ้ยจริงเหรอไอ้ตรงนี้นะตรงนี้นะเลี้ยวไปตรงนี้นะ
อา
เออ เพื่อนเขาที่อยู่แถวๆนั้นนะที่เขาเป็นคนพื้นที่อ่ะเพราะพวกนี้เขาไประยองชนไปไปมาๆเขาไม่รู้ไง อ่าเขาบอกนี่ไปได้ไงว่าโอ้โหตรงนี้โคตรเฮี้ยนอ่ะคนเจอหลายคนแล้วบังกะโลแถวเนี้ย เออ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ขับรถไปตรงที่บังกะโลตรงนี้นะโอ้โห สภาพบังกะโลตรงเนี้ย คือแบบโอ้โหหญ้าเต็มรกครึ้ม ไม่น่าเป็นไปได้ตอนที่เขาเข้าไปอ่ะมันเก่าแบบว่าจะพังอยู่แล้วอ่ะ
อืม ครับ
เออโอ้โหตอนนั้นแน่ เขาเลยบอกโอ้โหตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสองคนเนี่ยคือเลิกเที่ยวเลยพวกแบบว่าจะไปหา เหยื่อตามกลางคืนซึ่งเป็นนักศึกษาหรืออะไรตามหาตามอะไรแบบเนี้ย
อืม
อ่าเขาจะแบบกลัวเลยคือเข็ดไปเลยแต่ถ้าเขาต้องการจริงๆเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีแบบ ดูทางเว็บไซต์แทน
ก็จะ
อ่าหาที่แน่ๆนอนดีกว่า ครับ
เว็บไซต์ในโซเชีย เออ ๆ เข้าใจ นึกออก นในอินเทอร์เน็ตอะ
ครับ
เออ อย่างงี้ดีกว่า
อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับผม
อ๋อ ครับ โอ้โฮ เดา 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 เดาได้ไม่ยากเท่าไรนะครับ ใน ผมบอกว่าพื้นที่ที่เราฟังมาทั้งหมดเนี่ย อยู่ในโซนของจังหวัดแถวแบบชลบุรี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ แต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลที่เราฟังไว้เนี่ยนะครับ <clears throat> มันเป็นเรื่องของแบบใช้คำว่า Erotic แล้วกัน ส่วนหนึ่งในเรื่องเล่าที่พี่หนุ่มมาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย มันเรื่องของการค้าประเวณีนี่คือผิดกฎหมายนะ เราไม่สนับสนุนนะครับ
ครับผมอันนี้ไม่ดีครับ อันนี้ไม่ดีนะครับผม
ไม่ดีแต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยต้องฟังให้เป็นเรื่องเล่านะฮะ
ครับผม
อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับซึ่งเรื่องนี้มัน
ครับ ครับ
มัน มันเกิดขึ้นจริงเมื่อสักประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมา นั้นก็เท่ากับว่าสิ่งที่สองหนุ่มเนี่ยเจอ โอ้โห ไวอาก้าหมดฤทธิ์อะ หมดอะ หมดจริงๆ ก็เจอทั้งแบบสอง
ใช่ เขาบอกโอ้โฮ
เขาเรียกว่าไงนะ ใช้คำว่าภาษาชาวบ้านละกัน สองผัวเมีย คู่หนึ่งแล้วก็วิญญาณอีกหนึ่งตน
ใช่
เป็นสามตนทั้งหมด
อือฮึ
โอ้
อือฮึ
มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ยังมีตาลุงเจ้าของก็เป็นผีอีก
ใช่ ก็คือเหมือนเขาหลอกไป เหมือนกับว่าเขาคงจะแค้นที่ว่าเขาถูกฆ่าไงเขาก็จะเอาไอ้สอง
เอ่ อ
คนเนี้ยที่ชอบเที่ยวที่เป็นเพย์บอยเนี่ย ไปจัดการเสียเลย
อืม
คาดว่าตอนที่เขาปิดไฟเนี่ย
อืม
คือนัวเนียกันอยู่นะ เขาอาจจะบีบคอก็ได้ เพราะเหมือนกับว่าเริ่มจะแบบปิดไฟปิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ
เอ้อ
แต่ถ้าออกมาเล่าถึงขนาดแบบว่า ขนาดวิ่งกันออกมาแล้วเนี่ย โดยเฉพาะคนชื่อเก่งเนี่ย แล้วก็มีกลิ่นน้ำหลงน้ำเหลืองติด โอ้โฮ นั่นแสดงว่าเขา เขา เขา เขาเจอจริงๆอะ เขาหนักมากๆอะ
ใช่
นะฮะ
แล้วเขาบอกเขาไปล้างตัว ล้างตัวนะ กลิ่นยังติดอยู่เลยอะ คิดดูแล้วกัน โดยเฉพาะส่วนนั้นของเขาเนี่ย
ไม่ออก อืม
โอ้โฮ เหม็นมาก เขาบอกเขาต้องล้างแบบหลายวันมากอะ
เออถูกต้องนะครับ
อืม
อันนี้ด้วยความเคารพนะครับ เพราะว่าเรื่องลักษณะแบบนี้เราได้ ได้ยินได้ฟังกันมาเยอะ หลายคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังเนาะพี่หนุ่ม ต้องบอกก่อนว่า เวลาที่เราฟังเรื่องผีที่เกี่ยวกับเรื่องของ อ่ะ ขออนุญาตเรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ย มีไปมีอะไรกับ อ่า วิญญาณหรือผีเนี่ย เขารู้สึกยังไง ผมต้อง ต้องบอกอย่างนี้ คือจากที่ได้ยินได้ฟังมาหลายๆเรื่องเนี่ย เคยถามโต้งๆอยู่ครั้งหนึ่ง เขาก็บอกว่าคนที่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้จริงๆอ่ะ เขาไม่ได้คิดไปเองนะ ณ ตอนนั้นอาจจะเหมือนกับถูกมนต์สะกดหรืออะไรก็ตามแต่ คือเหมือนกับเขา เขามีอะไรกันจริงๆนะครับ ไม่ใช่คนที่แบบสมมุติขึ้นมาในหัวอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่แบบถูกอะไรคือเขารู้สึกจริงๆ
ใช่
ก็คือถามลึกมากไปกว่านั้นแหละ ก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือมัน มันค่อนข้างเป็นไปได้เยอะมากเหมือนกันนะฮะ เรื่องนี้สิบปีมาแล้วอืม
นี่อย่างคุณตั้ม
ยังไงฮะ
ครับ คืออย่างเงี้ย ผมฟังเขาเล่านะ ผมไปนึกถึงหนังเรื่องนึงอะ ไอ้ที่แบบเป็นชู้กับผีอะ
เป็นชู้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ ใช่ ผมนึกอย่างนั้นเลย เออ คือคนกับผีนะ ผมก็ยัง เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้เหรอว่า
เป็นชู้กับผี
คนกับผีเนี่ยจะมีอะไรกันได้
อืม
อ่าแต่อย่างเป็นชู้กับผีเนี่ย มีอะไรเหมือนจริงเลย แล้วผู้หญิงก็เป็นผี
ใช่ ตอนจบน้องเป็นผีไง เพิ่งมารู้ตัวตอนตายเออ
ใช่ ก็นั่นไง ก็นั่นไง ก็ถามว่าเป็นชู้กับผีที่ว่าเป็นเหมือนกับเป็นคนจีนเป็นเจ้าของบ้านนะเนี่ยนะ
ถูก โอ้โฮ
แต่คนในบ้านไม่รู้ว่าเออ นั่นแหละ บรรยากาศคล้ายๆอย่างนั้นเลยแล้วแถวนั้นนะสมัยก่อนบังกะโลเนี่ยมัน feel แบบนั้นเลยอ่ะผมแบบมองก็แบบอุ๊ยมันเหมือนไอ้หนังเรื่องที่ผมเคยดูเลยนะก็บอกเออเนี่ยโอ้โหแล้วแถวนั้นแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นบังกะโลแล้วบังกะโลตัวเนี้ยปัจจุบันก็ยังอยู่นะแต่เหมือนกับเขารื้อแล้วทำใหม่ทำขึ้นมาใหม่ที่ดูทันสมัยขึ้น
เออ อืม ครับ ก็ไม่รู้เนาะ มันอยู่แถวไหน
เออ
แต่พอถ้าฟังเรื่องตั้งแต่ต้นมาก็คงจะเดาได้ ได้ จะบอกคำว่าไง จากใหญ่ ใหญ่มาก ๆ ก็แคบลงว่าอยู่แถว ๆ ไหนเนาะ เออ เมื่อกี้พี่พูดคำว่า
ใช่
หนังเรื่องเป็นชู้กับผีใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปออกทริปมากับน้อง ๆ ขี่บิ๊กไบค์กันไปนี่แหละพี่ ผมเหมือนเคยได้ยินคำว่า
ครับ
เนี่ยโรงถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยเป็นชู้กับผีอยู่แถวเขาใหญ่ ผมก็ไปหาอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ ก็เลยอยากรู้ว่า ใครที่ฟังอยู่ ณ ตอนนี้ขออนุญาตนะครับ พอจะมีข้อมูลไหมว่า เหมือนจะใช้คำว่าบ้านโบราณมั้งครับ เขา เขา เขายังมีอยู่ไหมเขาใหญ่เออ
ใช่ใช่ เป็นบ้านไม้ไม้แล้วอย่างบังกะโลก็จะสไตล์แบบเนี้ยคือเป็นไม้ไม้
ใช่ๆ ๆ อืม
เออน่ากลัว
น่ากลัวๆเนาะ
สมัยก่อนนะโอ้โห คนจะไม่ค่อยแวะกันหรอกบังกะโลเนี่ย
ครับ โอ้ สนุกดี มีแต่คนชอบครับ ชอบสไตล์การเล่าของพี่หนุ่มมาแบบ โอ้โฮ เยอะมาก เอฟ ซี เยอะมาก แล้วก็บอกหลอนดีครับเรื่องนี้จากคุณนิวเลิฟ คุณวัน วันก็บอกว่าหลอนเลยครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ
ครับแต่ตรงนี้ต้องบอกต้องบอกไว้นิดนึงนะไอ้ลักษณะของการเป็นเพย์บอยการไปใช้บริการเนี่ยมันไม่ดี
ไม่ดีนะไม่ดี
นะครับมันไม่ใช่เรื่องถูกและอย่างหนึ่งมันก็เหมือนกับยังไงนะ
อืม
เหมือนกับ อะไรอ่ะเป็นเป็นการค้าที่ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้มันไม่ควรทำตามนะครับแต่ว่าและอย่างหนึ่งก็อันตรายด้วยถ้าเกิดเราไม่เจอเรื่องของผีสางเนี่ยบางทีพวกมิจฉาชีพเอาไปปล้นเลยบางทีเป็นนกต่อไปอะไรพวกเนี้ย
ครับ ค้าประเวณี น่ากลัว
เออจริงๆแล้วก็อ่าจริงๆแล้วก็ไม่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 แนะนำนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่เขาเล่ามาให้ผมฟังอีกทีหนึ่งก็
อืม ครับ
ใช้วิจารณญาณในการแยกแยะนะครับผมไม่ได้สนับสนุนตรงนี้นะครับผม
ครับ อืม โชคดีผมไม่ได้วิ่งสายนี้เสียด้วย <laughs> อ้าว
ครับ ครับ
โอเค ขอบพระคุณมาก